สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ทุกคน search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ อพอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ อพอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับ ที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าเว็บไซต์นะครับ
ตามอะค่ะเขาโทรกลับ
เข้ามาในตัวเว็บไซต์นะครับก็
น้องพีก็เลยขับรถอีกคันหนึ่งอะค่ะไปแล้วก็ไปดักหน้าเขา
ตอนนี้ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็จะเป็นหมวดหมู่ให้เลือกเลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ
เขาแสดง
ให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ มาเลือกเป็น เพิ่มผู้ติดตามนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ก็ให้คลิกเลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนมาเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับ
ผมแบบนั้นแต่จริงวันที่
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็น
เขาก็เล่นบทนี้เหมือนกันเขาบอกตำรวจว่า
อันแรกให้ดูนะครับ
ระยะเข้าไปโดน
และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ
ออกเต็มตัว
ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปเอาลิงก์ที่ TikTok ของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ อ่านแล้วก็นำมาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำสิบนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสักหนึ่งร้อยให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
บอกคุณตำรวจว่าหนู
มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ อตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงหรือมีอะไรบ้างนะครับ
ไม่ได้อยู่ที่ตามโรงพยาบาลรัฐ
เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ Ang Pao Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ แล้วก็มี Perfect Money นะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนลองเลื่อนดูกันนะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในนี้ก็ได้นะครับ จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับอพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งอยู่
ตามซอก
ด้านในนี้เลยนะครับ <laughs>
ใช่
มาดูที่แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ
โอ้โหลุง นี่ถ้าลุงไม่
ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ
ทำความสะอาดซอกฟันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หรือใครจะติดติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับ มาด้านขวานะครับ ก็จะมีติดต่อผ่านทางตั๋วแล้วก็ทาง LINE นะครับ ก็ง่ายสะดวกสบายด้วยนะครับ
ไลน์กรุ๊ปใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวผม
ดูไลน์กรุ๊ปสิ
กลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราขึ้นยังนะครับ
นี่นะเอา
อ่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ มีหนึ่งร้อยหกสิบสี่คนนะครับ
อันที่ชื่อว่าตุ๊ตู่แปดสองเก้านะคือ
อ่ะโอเคขอขอเป็นภาพใหญ่ๆ
อ่ะก็ทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ ดูเนี่ยครับ นี่นะครับ มีหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนแล้วนะครับ
คือเอาหยุดก่อนหยุดก่อนนะ
ก็จะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆจนครบนะครับ
อันนี้ไลน์คุณเหรอ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มผู้ติดตาม TikTok หรือยอดวิวหรือยอดแชร์ก็ได้นะครับ
เฉยๆไป
เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ